นะครับผมสวัสดีครับหางงัวกำลังเผาเดี่ยวขูดเดี่ยววังหันครับผมหางใหญ่ๆเลย งัวถึกใหญ่ๆกับดั้งอันหนึ่งครับผม หางใหญ่ๆเลย เดี๋ยวสิมาซอยออกครับผม ซอยแล้วก็ต้ม นี่ครับมันก็สิมีขออยู่พี่น้องแต่ว่า พยายามหาขอนให้เห็นครับ ใส่รอขอบาน หันก็ยังปาดถืออยู่ <laughs> ต้มทิดหนังน้ำพี่น้อง เอาจังสีเลย เคยมาต้มเปียๆ นี่ เดี๋ยวค่อยสิมาซอยครับผมเดี๋ยวเหลือพวกนี้ก่อน ขออีพี่เดิน เดี๋ยวมาซอยเป็นเรื่อยๆก่อนครับ หาขวานก่อน <laughs> นี่ครับคันปาดถือขวามันก็ง่ายพี่น้อง คันปาดบ่ถือขวานี่โอ้ย สิได้ซับเอาพุ่นแหล้ว เอาจังได๋เอาจังซี่เอา ก็มีขอของมันอยู่ ด่างนี่ก็สิ ใส่ต้มไปจังสีเลย ค่อยมาซอยเอา นี่ขอนะสีอยู่ส่วนนี้ มันก็ง่ายคันถือขอน ตอนใหญ่ๆไปเลย เอาจั่งซี้เลยพี่น้อง เดี๋ยวมาต้ม นี่ครับ หลังจากซอยเรียบร้อย ค่อยสิมาต้ม โอ้ พุ้นละ มื้ออื่นพุ้นละ เบิ่งทรง สิต้มทิ้งไว้ครับผม ไฟอ่อนๆ ไปเรื่อยๆ แต่ว่าบ่ทันได้ปรุงนะ ต้มเปีอยๆ เดี๋ยวค่อยมาติดตามครับผม นะครับผม หลังจากต้มแซ่บหางงัวครับผม เปื่อยเรียบร้อย ปรุงเรียบร้อยครับผม ใส่ใบบักขามนำ นี่ บ่ได้ต้มขมครับ ต้มแบบแซ่บ เปีอยๆ เลย หัวข่าหอมๆ ครับ ดังวันนี้เฮาค่อยสิเอาไปซอยพี่น้อง ก็สิมาทอดอันนี้นำพี่น้อง ที่ว่าผมเฮ็ดไอ้หนังแห้งไว้ มันสิเป็นบ่ ถ้าย่างเสือฮ้องไห้พี่น้อง นี่ครับ หนังงัวที่ผมเฮ็ดไว้ ตากแห้งเรียบร้อย ก็ที่ว่าหมักเกลือกับรสดีครับผม เดี๋ยวมาลงทอด สิเป็นบ่พี่น้อง ใส่ซ้ำก่อนครับ ลองเบิ่งก่อน เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกัน นี่ครับ สิคือบ่บุพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งซื่อๆ ครับ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ <laughs> กำลังเริ่มใหญ่ขึ้นพี่น้อง สิเป็นให้บ่เนาะ ใส่อีกชุดครับผม นะครับ ดังงัว เทจิ้มแจ่วครับผม นี่ โอเคครับ นะครับ เสือร้องไห้สะดุ้งไฟ อุ้ย ตกแล้ว <laughs> ฟงดงโลด เยอะๆ เลย ทางก็กำลังยั่วบักฮุ่งนำ ตำบักหุ่งพี่น้อง นี่ นะครับนี่เป็นดังงัวพี่น้องแจ่วเฮาทอดหนัง งัวครับผม จักสิกรอบบ่กรอบดอกยำได้บ่บุนี่หนังมัน ต้มหางวัวต้มแซ่บ ผัดเส้นครับผมนี่ ปลาแซลมอนดองพี่น้องตำบักหุ่งสีสัน นี่ตั๊กแตน ย่างเสือฮ้องไห้ครับ นะครับแซ่บๆนี่กันแม่เราก็ไปส่งของอยู่พอแล้ว นะครับแซ่บๆต้ม เดี๋ยวค่อยสิบอกน้องมาห่อเอาครับ หนังเปียๆ
มันคือแข็งแต่สิ
ผัดเส้นบ่สุก
หืม มันดูดลม ยกก้อนหนึ่งก่อน เปื่อย ลุกเลย นะให้ทำน้ำมันเร็ว เร็ว นี่กินไหมนี่
คือมึง
เร็ว
นะครับ สิคือบ่บุ <laughs> ตำบักหุ่งเผ็ดๆ
โอ้
โอ้มันยำกระจกแตก
ตำหู มันจะแซ่บไหมเราทำน้ำดองเองเนี่ย
หืม
อืม อร่อย
เสือฮ้องไห้ เป็นคือดับ
ปิดแก๊สไว้
หืม
ปิดแก๊สไว้
หืม กินบ่ได้ดอกตั๊กแตนพี่น้อง กิน กิน
อืม
เด้งดึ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 งเลยพี่น้อง ใส่ปลานำจ้ะครับ แซลมอนดอง ลงครับผม
ใส่สด
เดินจีโหน่มาแล้ว
อืม
ก็อยากแห้งเหรอ
มันก็บ่ได้แข็งเลยล่ะ น้องหมัก
ไฟอ่อนๆก่อน
อืม เป็นปากบาดมันหมัก วางไว้อะ ลืมว่ามันปิดมันก็เลยแข็ง
แจ่วนี่บ่ได้เป็นแจ่วขมเด้อพี่น้องเฮ็ดเป็นแจ่วเปรี้ยวครับ ตัดอันนี้มันในหนัง สิกินบ่ได้ดอก เมนูนี่บ่ได้กินด้นแล้วพี่น้องที่ว่าหาง ติดอันนี้หนังนำ บ่ได้กินเลยล่ะ กินแต่ต้มหางซื่อๆแต่ว่าตัวนี้เมนูติดหนังนำ นมหยัง
เคยเห็นบ่เนี่ย
หืม
เขาก็ทำ
วะ
เคยมันเข้าไปมันหอน มันบ่สุกบ่ มันเหมือนเห็นบ่สุกบ่ ก็สุกเลยว่ะ มันคือแข็ง
น้ำบ่บ่ได้เป็นคนผัด
เอาไป ลงไม้บ่ ที่เบื้องหลัง มันมาไป โอ้ยขาออกมาได้
ใส่มือเลยพี่น้อง
ใหม่ ข้าวแห้ง
หาง หืม กินบ่ได้ดอกปลาปีปุ้งแล้ว มันก็ แกงหนังใส่ผักขี้เหล็กพี่น้อง ผักคือกัน หืม เอาบ่ได้หรอก เอาหนังปลาแซลมอนนะ หมดหรอบ่ หืม ก็หนังปลาครับ ย่างหนังแซลมอนให้
กินกินบ้างก็กิน
หืม
ก็เสียเอาไม่แย่งของ ไม่ต้องเสือ
หืมบ่
เอาเกลือแหละคนกินเป็นอย่างไรวะ
คือเป็นหยัง
เนาะ มันก็เกลือแหละขนาด
นี่แต่สิกินบ่
ท้องเสียซองหมดแล้ว แก้วคิวเว้ย กินขนมกับเฮียหนูบ่ เฮียหนูยังก่อน
นะครับ หืม เริ่ม หืม ว้า สิพาบ้างก็ยังสิกินอยู่ หืม หืม ตกซ้ำ อืม เดี๋ยวล้างป้าไปหรอบัด
นี่น้ำวัวบ่ตก
อืม
นี่ ว่ามันบ่ฮ้อนเลย โอ้ย
หืมเหมือนแบบ อืม
ฮ้อนได้บาดนี่
ต้องใส่นะ
นิ่มดีบ่
อ๋อ ไปปลุกจีโน่แล้ว เสีย กว่าละเนี่ย <coughs> ตรงนี้อันนี้นำ นี่พริกผงพี่น้อง
ไม่อย่างเราเนี่ย
เอาไปเสี่ยงใส่หื
อะไร
เสี่ยงให้หมด หื ฮ้อน
กินไม่ได้ ผม อยากสิหมอ
นี่ตอนนี้ เอาครับพี่น้อง แซ่บๆในกัน โอ้ย ครับแซ่บๆเนี่ยคลิปหน้าจังบากันครับ